ข้าวสังหยดเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดพัทลุง ที่นิยมปลูกในท้องถิ่นมานานหลายชั่วอายุคน โดยเป็นข้าวนาสวนที่มีคุณภาพ ต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืช สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี และที่สำคัญ เมื่อหุงสุกแล้ว ข้าวสังหยดจะมีความอ่อนนุ่ม ค่อนข้างเหนียว ทำให้ย่อยง่าย เหมาะกับผู้สูงอายุและผู้ที่ไม่ได้ใช้แรงงานหนัก ลักษณะโดยทั่วไปของข้าวสังหยด คือจะมีเมล็ดข้าวที่เรียว ยาว ต้นสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ทรงก่อตั้ง ใบเขียว รวงแน่น คอรวงยาว ข้าวกล้องจะมีสีแดง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของข้าวสังหยด พื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวสังหยด เป็นพื้นที่นาดอน แปลงข้าวนาปีจังหวัดพัทลุง
ข้าวสังหยดเนี่ยเป็นข้าวที่มีลักษณะสีแดงก็เป็นจุดเด่น ในเรื่องของการมีคุณค่าทางโภชนาการก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลักษณะพิเศษไปจากข้าวพันธุ์อื่นๆจุดที่สองก็คือเป็นข้าวที่ปกติข้าวแดงก็มีหลายพันธุ์แต่ว่าข้าวสังหยดเนี่ยเป็นข้าวที่ กินแล้วอร่อยนุ่มก็เป็นจุดเด่นที่ผู้บริโภคหรือว่าชาวนาพัทลุงเนี่ยเขาปลูกเพื่อที่จะบริโภคเอง
สีที่ไม่เหมือนข้าวพันธุ์อื่น ทำให้ข้าวสังหยดมีคุณค่าทางอาหารสูง และมีกากใยอาหารสูงกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ จึงมีประโยชน์ในการชะลอความแก่ นอกจากนี้มีโปรตีน ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัสสูงกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ ซึ่งมีประโยชน์ในการบำรุงโลหิต บำรุงร่างกายให้แข็งแรง และป้องกันโรคความจำเสื่อม อีกทั้งยังมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์พวกโอริซานอลและกาบา ช่วยลดอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็ง จึงนับได้ว่าข้าวพันธุ์สังหยดเป็นข้าวพื้นเมืองที่มีคุณค่าทางโภชนาการ คุณค่าของข้าวสังหยด ไม่ได้มีเพียงคุณค่าทางอาหารที่สูงกว่าข้าวพันธุ์อื่น แต่คุณค่าทางวัฒนธรรม รากเหง้าของคนพัทลุงที่อยู่คู่กับข้าวสายพันธุ์นี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าอยู่ไม่น้อย